ตอนนี้สหายกำลังจะไปเกลือไก่เด้อพี่น้อง เกลือไก่ค่อยคำย่ำแรง กู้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  ป้าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมา เขียวงามอุ่มทุ่มอยู่ตรงไห้ทงหน้าคือเก่าเด้อเนาะกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคน มื้อนี้ก็อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศ ค่อยคำยามแรงเปิดภาพขึ้นมาก็เขียวอุ่มทุ่มอยู่บรรยากาศก็ อ่ะค่อยคำยามแรงตอนนี้บรรยากาศก็ อยาก ห่อนเอาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบอันแดดมกเท่าอะไรพี่น้องเอ้ยนี่ ตาเว้นกะ ท้องฟ้ากะ ลายซ้ำเนาะ คือเฮ็ดสิออกอีกซ้ำพี่น้องเอ้ย ลายเฮ็ดปวกบ่หรือว่าเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าบ่เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นา ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่เนาะ แนมไปทางใดก็ตาสะออนกกเข่าพี่น้องเอ้ย กกเข่าหรือว่าโกเข่าอะไรเนาะ งามหมดแล้วทางนี้พี่น้องเอ้ยเขียวงามอุ้มทุ่ม เขาหน้าสะพวงปีนี้ พี่ อันนี้ก็แบ่กัดพี่น้องเอ้ยปล่อยแบ่โดยแบ่ก็กัดเนาะ กัดกินกกเข่า กัดกินครึ่งงัวเลยพี่น้องเอ้ยแบ่หน้าสะพวง แบ่สี่โตนั่นก็กัดกวดกวดกิน พา เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศ อยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อมาเบิ่งกอเข่า อยู่นาเขียวงามอุ้มทุ่มพี่น้องเลย ตาอ่อนซ้อนกอเข่าเป็น กอเข่า ถือว่างามอยู่ นี่เนาะ ดำได้เดือนปลายแล้วเด้อนาทงนี่ นาทงนี่ดำ เฉพาะทงนี่เดือนหนึ่งเต็มเต็มสามสิบวันเต็มเต็มพี่น้องเลยเฉพาะทงนี่เนาะ สามสิบวันทงนี่ ถือว่ากว้าง อีกอย่างก็เฮาดำบ่หลายคนเนาะดำหน้าสามคนหนึ่ง ก็เลยเป็นเดือนหนึ่งเลยพี่น้องเลย ดำหน้าเพื่อสิแล้วทงนี่เดือนหนึ่งสามสิบวัน เต็มเต็ม ฮ่าเถอะ หอนซ้อนกกเข่ากอเข่ากอน้ำพี่น้องเลย มาเลาะชม ทงไห้ทงหน้าก่อน เลาะเบิงไห้เบิงหน้าเนาะ มาเลาะชมอ่า ผลผลิตก่อนปีนี้ เลาะชมเบิงกกเข่ากกน้ำอยู่ไห้อยู่หน้า เลาะเบิงหน้าก่อน ผลผลิตเจ้าของดำเองเฮ็ดเองเนาะ ผลผลิตออกมาก็ถือว่างามพอสมควรนี่พี่น้องเอ้ย กอเข่านาสะพวง ทงนี่สะพวง แม่สะพวงเราซื้อปุ๋ยมาใส่ประมาณสี่ศอกพี่น้องเลยเนาะ บ่ได้ใส่หลายเพราะว่าเงินเฮากับบ่หลายเนาะซื้อ พอได้ใส่ ถ้าว่า อยากให้งามอีหลี ประมาณอยู่หกเจ็ดศอกพี่น้องเลยทงนี่ ขนาดอ่าหน้าข้างๆนี่เนาะ หน้าเราก็บ่ได้กว้างปานใดเนาะ เราใส่หาศอกพี่น้องเลย หลายกว่าสะพวง <laughs> หลายกว่าหน้าสะพวงใส่อีกเนาะ เราใส่หาศอก หน้า บรรดาสะพวงเราใส่สี่ศอกนะ ตู้แม่ซื้อมาสี่ศอก แต่ละปีก็บ่ได้ใส่หลายถ้าว่าใส่หกเจ็ดศอกเนาะ เขาเนี่ยคือสิสามร้อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยกะเบิ่งนี่เนาะ แต่นี่บ่ได้ซื้อมาหลายซื้อมาสี่ศอกนึง งบเฮาบ่หลายนะพี่น้องเอ้ย ซื้อซ้ำงบเฮาพอ แต่นี่ก็ เบิดหลายและลงทุนเลยเนาะ ซื้อน้ำมันกันล้านหนึ่ง ล้านปลายเกือบเข้าสองล้าน ซื้อปุ๋ยมาใส่หน้ากะ สี่ห้าล้านพี่น้องเลย ห้าล้านกีบเนาะ สตีเป็นเงินบาทจะพ่วงกะ ประมาณพุ่นแหละ หกเจ็ดพันพุ่นแหละเนาะ อ่า อ่าเจ้า เขียวงามอุ้มทุ่มผมเบสะพวงกัดเข่ากวดๆอยู่พี่น้องเลย เบสามสี่โตนั่นกันเนาะ กินเข่ากัดเข่าครึ่งงัวคือควายนี่แหละ นี่ก็คือเทียงนา หญ้าในคันนากะดกดก บางมือกะ จูงงัวกินหญ้าตามข้างในข้างหน้านี่แหละเพราะว่า หญ้าข้างในข้างหน้ากะดกซ้ำเนาะนี่ ดำนาแล้วก็บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ย ลกหญ้าอยู่กลางไร่นาเพราะว่าหญ้าลาย ลกหญ้า ดำแล้วก็บ่แล้วเนาะหาลกหญ้าอัดน้ำ อัดน้ำหน้าพี่น้องเอ้ย ฮ่า โดยกะทักทายสบายดีสวัสดีอีกเทื่อนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้สะพวงกะอ่า อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาตอนนี้ มาเรียบ มาเรียบเบิงทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเรียบเบิงกกเขา พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะชมบรรยากาศตอนแรงๆเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าสี่โมงแรงแล้วตอนนี้เนาะสี่โมงสิเข้าห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย พา เอฟ ซี มาเลาะชม บรรยากาศอยู่ตรงไร่ทุ่งนาก่อน ตอนนี้ก็ ตะเวนก็สิตกดินแล้วพี่น้องเลยเนาะ อ่า สะพวงกะดำให้ดำหน้าแล้วกะ ไปอยู่บ่ได้เศร้าพี่น้องเลยเนาะลกหญ้าคือเก่า ลกหญ้าอยู่ ให้หน้าเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามัน มันสูงกว่าเขาแหละถ้าเฮาบ่ลกกะ เขาเฮากับบ่งามเนาะ มันงามเขาพี่น้องเลย เฮาก็เลยจำเป็นต้องลกหญ้าออกจาก กอเขา อ้าแนมไปทางไหนกันเนาะพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวงามอุ้มทุ่มอยู่ ฮ่าห่อนเด้ สะพวงกันเลยตากแดดห่อน เนี่ยไปทางไหนก็อ่อนซ้อนเด้เนาะ เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเลยพวก อืม เนี่ยไปทางไหนกัน เขียวงาม โอ้ ทางอ่อนซ้อนเข่าปีนี้ ฝนตกเกือบทุกมื้อ เมื่อวานนี่กะ ตกพี่น้องเลยมื้อนี้กะตอนเช้าก็ตกเนาะบัด อ่ะสวยๆมากอะ แดดออกหน่อยนึงกะใครแน่เนาะทางไปทางใดก็ข้างนะเปื้อนเปื้อนพี่น้องเลยทางกันเลย ที่เข้าไปตลาดกะ ยากเนาะเพราะว่าทางเปื้อน ขี่งอขับรถพี่น้องเลย ยันพารถล่มเนาะทางเปื้อน ฝนตกทุกมื้อเลยเกือบทุกมื้อ หากระบดหา หากะเช้าตกมื้อนี่แหละ ตอนตอนเที่ยงเนาะตอนเช้าก็ตก ทางก็ค่อนข้างอยากเปื้อน ไปทางใดมาทางใดก็ ค่อนข้างยากยากฝนตกตลอดเลย ค่ำแล้วตอนนี้ก็ ตอนนี้สหายกำลังจะไปเกลือไก่เด้อพี่น้อง เกลือไก่ค่อยคำย่ำแรง กู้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  กู้กู้ กู้กู้กู้ มาจ้ะ อาหารก็เห็นชามโตหนึ่ง สี่โตเนาะ โอ้เสียเอามาแม่มาหน่อย เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งมากมา จ้ะ กูจะนั้นมามา กู้กู้กู้ เกลือไก่ยามแรง ทั้งเป็ดทั้งไก่
เงินมึงเข้ามาเดี๋ยวบ่มี
ย่านหมาน้อยได้นะ เชเช
โอ้เข้ามา
หาใช่มาใส่นอ
ที่ไหนแกก็มามันมาเข้ามา
ว่าไรมันหลีกมาพี่ หาใช่อุ้มเมียงมาน้อยนั่น ตัวเช่นเอ้ย ตัวเช่น เอาเอาเอาเช่นสาวไทยคลิปได้ทางนี้ไว้มาลูกหันมา สาวไทยคลิปได้นี่ฮะนั่นนั่น สาวไทยคลิปเช่นเห็นได้ไหนเนาะ เอาเช่นลืมเลย สบายดีนั่น นุบมือเลย ฉันเช่นเช่นไม่ได้กินขนมไรกันเช่นบ่ บ่สบายดี สบายดีนะแม่ ลืมนะ ลืมนะ <laughs> ถามใช่ก็ได้ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่า คือสิประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ่ายภาพวิวบรรยากาศคอยคำยามแรง อยู่ไฮอยู่หน้าสาวพวงเด้อ ก็สิประมาณนี้แหละ อยู่ทงไฮทงนา ชีวิตชาวไฮชาวนา คือฝนที่ตกอีกพี่น้องเลยคือมืดฟ้ามืดฝนมากเลย สะพวงยันตอนแรงเพื่อนเนาะฝนชีอ้าลงมาอีกเนาะโถกน้ำลงมาอีกเมื่อคืนนี่ก็ตกแห้งเตอะพี่น้องหักบ่โดนเนาะแป๊บเดียวก็เศร้า อาจากนั้นสำหรับคลิปนี้สะพวงก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อไปพบไปพ้อในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปแล้วสบายดีสวัสดี